ครับมาครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสิบหกแล้วนะครับที่เรา
ให้ลูกบอลหมายเลข
ได้ให้โชคลาภผู้คนนะครับและปิงปองของเพชรกล้านะครับก็นี่ครับ
เพื่อท่านประธานกรรมการจะลูกบอลแล้ว
ผมฝันว่าหมุนได้แปดสองนะครับฝันว่าหมุนได้แปดสองนะครับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ตีความได้แบบนี้ครับ
ที่กรรมการ เรียบร้อยแล้ว
นี่แปดสอง
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้ใส่ตลับทึบแสง
อ่าหกแปดเก้าแปดหกเก้าแปดห้า
เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับแล้วก็แปดเจ็ดแปดแปดหกเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็เลขกันนะครับศูนย์แปดนะครับแล้วเราก็ถวายขนมให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเพชรกล้าให้ทุกคนมีโชคลาภในครั้งนี้นะลูกนะสองพฤษภาคมให้ทุกคนมีโชคลาภให้ทุกคนรวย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 นะลูกนะลุ้นกันครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
มาแล้วครับลุ้นกันครับเลขท้ายสองตัว
นายกิติพงศ์พุทธคุณนะคะเจ้าหน้าที่บริการประชาชนสาม
จะออกอะไรนะครับเพชรกล้าให้ทุกคน มีโชคนะลูกนะให้ทุกคน
ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะ
ถูก lottery ถูกหวยในวันนี้นะลูกนะ ก็หมุนได้นะฝันฝันว่าหมุนได้แปดสองนะครับแล้วก็
หลักสิบคือ นายเจษฎาประภาสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตบางซื่อ
ตีความได้ดังนี้นะครับอ่า ให้อยู่ในนี้นะให้อยู่ให้อยู่ในนี้นะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อ่าเดี๋ยวลุ้นกันครับลุ้นกันครับมา ลุ้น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 
อ้าวได้ถ่ายสองตัวแล้วเหรอ
นะทอฝันมา มามามา
กรีดสิ
ระวังน้ำ มา ลุ้น
ต้องหลุดออกมาเป็นในนี้แหละโอ้ยทอฟันมัวแต่แต่งหน้าอยู่
นะ จ้า
อยู่ในนี้แหละมั่นใจทั้งบนทั้งล่างลูก
แปดสองไปเลยตรงๆ
ใช่แปดสองไปเลยหรือตามนี้ก็ได้ที่เขียน
รางวัลเลขท้ายสองตัว
รวย
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แปดสองแปดสองแปดสอง
เลขที่ออก
กรีดนะ
หนึ่งไร
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดโอ้โห
เจ็ด
ไม่ได้เขียนเลยหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเฉีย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 ด
ฟัง
อ๋อ
หนึ่งหก
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สอง
น้องเฉียดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเฉียด
ไม่เป็นไรลุ้นบอลลุ้นบอล
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่าลุ้นบนครับ
เลข
อ่ารางวัลเดียวก็ยังดีงวดนี้
หนึ่งเจ็ด
มันไม่ได้คิดเลยเนาะหนึ่งเจ็ดอ่ะ
อ่า
รางวัลเลขหน้าสามตัว สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสาขา
มาครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับเรียกว่าเรียกได้ว่าเฉียดนะ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ จะเปิดช่องให้ลูกบอล
นะหนึ่งหก
เขียนตรงไหน
ตกลง
หกหนึ่งนะแต่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับแต่เราเดี๋ยวเราลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
อ๋อ ไม่เป็นไรให้กรีดสองตัวบนนะรางวัลที่หนึ่งให้ถูกไปเลยหกตัวตรงๆอยู่ในนี้แหละ
อ่า ซึ่งผมซื้อ lottery มานะครับ
อ่าถูกไปเลย
คาดหวังจะถูกวันรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
ให้กรีดนะลูกนะ
เป็นการให้เคสนะลูกนะ
อยู่ในนี้แหละ
ต่อไป
พอฟันเชื่อว่าต้องอยู่ในนี้
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชน
น้องต้องให้เขียนเข้าทุกงวดนะเพชรจ้า ให้กรีดนะ
ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
นะไม่กรีดไม่ได้แล้วนะ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่ง
คนรวยๆนะ
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพชรจ้าประทานพรด้วย
เลขที่ออก
คิดนะ หนึ่งหนึ่ง
เก้าแปด
หนึ่งหก
หนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งหก
นี่นี่นี่
หนึ่งหก
นี่นี่
หนึ่งหก
นัว โอ้ย
เย้
ดีใจที่เห็นเข้า
ถูกหนึ่งหก
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก
โอ้ย
หนึ่งหกถูกนะ
สิบเจ็ด เลขที่ออก
ถูกนะครับอยู่ข้างบนเลย
เก้าแปดศูนย์
ใช่ใช่หก
นะ
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่ง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
อ๋อยังถูกยังถูก
ถูกนะครับทุกคน
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสอง
ยังมีค่ะยังมี
ถูกนะครับทุกคนถูกนะ
โอ้ยนึกว่าจะหลุดแล้วนึกว่าจะหลุดแล้วเก้าแปดไปอยู่ข้างหน้า
ถูกนะครับอยู่ใน ใช่เก้าแปดไปอยู่ข้างหน้านะครับ
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
ก็ถือว่า
หนึ่งห้า และ
ได้นะครับถือว่าได้นะครับผมนะ
เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เออ
ถือว่า
เจ็ด
ถือว่ากรี๊ดนะครับถือว่ากรี๊ด
มา ทำให้เราฝันเขียนข้าวแต่จำไม่ได้ว่าหนึ่งหกเอามาจากไหนนะแบบหนึ่งขอคิดก่อน
ใช่ครับอยู่ในนี้
รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ
ศูนย์เก้าแปดศูนย์
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเลย
และรางวัลที่หนึ่ง
อ่
เอาสิ
ที่
หนึ่ง
า
คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
หกกับหนึ่งเจ็ดเลย
ได้แก่
แต่ทอฝันเขียนหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงนี้นะคะ
เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
ครับ
บอกแล้วว่าเลขเยอะก็จริงแต่ตัวชอบทอฝันจะทำไมคะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก โดยมีรางวัล
จะ
ดอกจัน
ข้างเคียง
วงกลม
ไว้
รางวัลที่หนึ่งสอง
เอาไว้ให้
ครับ
รางวัลได้แก่เก้า
อ่ะเดี๋ยวเบาเสียงก่อน
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
นะคะตัวมันเลขเยอะก็จริงแต่ทอฝันเน้นแล้วว่าตัวที่ทอฝันชอบเนี่ยจะวงกลมไว้ให้มันไม่จำเป็นต้องมีโค้งสุดท้าย
อืม
เพราะบางทีที่ไม่โค้งสุดท้ายบางทีอาจจะเอาหนึ่งหกหกหนึ่งออกก็ได้นะคะ
ครับ
นี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะอยู่เป็นตัวที่ห้าเลย top five ข้างบนนะคะหวังว่าจะมีคนถูกบ้างถ้าเล่นกลับไปกลับมากระโดดหัวไปมานะคะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็รู้แล้วว่าปิงปอง
แปดสองสองแปด
อ่ะ แปดสองสองแปดเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับหกหนึ่งหนึ่งหกที่ทอฝันเขียนยังไง
อืม
นะคะเพราะว่าอ่ะดูปิงปองไหมค่ะ น้องให้ไปดูงวดที่ยี่สิบแปดพี่เด
อ่ะมา
นี่
ดูงวดที่ยี่สิบแปดครับ
เห็นไหมคะงวดที่ยี่สิบแปดปิงปองเป็น แปดเจ็ดกับหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะเห็นไหมคะ
ครับ
หกหนึ่ง อ่าจริงๆมันกระดกหัวนะเห็นนะ
อ่า
เนี่ยมันคือจริงๆมันเป็นเลขปิงปองหนึ่งหกนะคะ
ครับ
นะคะเป็นปิงปองลูกสีเหลืองนั่นเองอยู่ที่งวดที่แปดสิบสอง
ครับ
นะตรงนี้
ต้องบอกว่าเราตีความตามความเชื่อตามสสถิติที่น้องเพชรกล้าเคยให้นะครับเพราะบางคนอาจจะมองว่าเอ้าแปดสองสองแปดเอ้าแล้วมันออกหนึ่งหกหลอกลวงไหมไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเราเรา
ใช่ ใช่ ไม่ เราก็อยากให้มันออกแปดสองสองแปด
ใช่ เราดูตามสถิติที่ครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับซึ่งหมุนได้หกหนึ่งหนึ่งหกนั่นเอง
ใช่ ใช่ใช่
นะครับจึงเป็นที่มาของเลขหนึ่งหกนั่นเองนะครับ
แล้วก็พี่เดย์หยิบสถิติให้ดูหน่อยสถิติสถิติหนึ่งร้อยงวดที่ลงท้ายด้วยเลขหกอ่ะแล้วงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งหนึ่งหก
อ่ามาครับ อ่ะ อ้าว
ก็ตรงเป๊ะไง
ออกตามเลขงวด
งวดที่หนึ่งหนึ่งหกไง
อันนี้เพิ่งคิดได้เลยเนี่ย
ใช่ไงงวดที่หนึ่งหนึ่งหกเลย แล้วงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งหนึ่งหกนะคะ กรีดเลยสามตัวแตก
นี่เพิ่งรู้เราไปคิดอะไรมากวะเนี่ย
งวดที่หนึ่งหนึ่งหกไงตรงเลยงวดสถิติหนึ่งร้อยงวด หลังที่ลงท้ายด้วยเลขหกมีไหมหนึ่งหกหนึ่งเก้ามีไหม
นี่ไงหนึ่งหกเนี่ยงวดที่เก้าสิบหกนะครับ
นี่นี่ นี่พอฝันถึงเปิดสถิติหนึ่งร้อยงวดที่ลงท้ายด้วยเลขหกไงมีงวดที่หกงวดที่สิบหกยี่สิบหกแล้วไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะถึงหนึ่งร้อยหกมี
ครับ
งวดที่ออกหนึ่งหกมีไหมคะเห็นไหมคะในกล้องแล้วก็หนึ่งเก้ามีไหมคะเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งมีไหมคะ มีใช่ไหมคะเนี่ยสถิติหนึ่งร้อยหลังหนึ่งหนึ่งร้อยงวดย้อนหลังที่ลงท้ายด้วยเลขหก ไม่เคยหลอกลวงนะคะนี่เราเปิดสถิติย้อนหลังที่ลงท้ายด้วยเลขต่างๆมาเป็นงวดที่หกแล้วนะพี่เดชตั้งแต่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งลงท้ายด้วยเลขสองจนถึงลงท้ายด้วยเลขหกตรงนี้ใบนี้ก็ยังเชื่อได้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อว่าสถิติในงวดหน้านะคะลงท้ายด้วยเลขเจ็ด
ครับ
งวดที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูในใกล้ๆวันหวยออกว่าลงท้ายด้วยเลขเจ็ดมันเคยออกอะไรไปบ้างนะคะตัวอะไรเด่นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเลขที่ออกไปแล้วไม่รางวัลบนก็รางวัลล่างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรางวัลล่างพี่เดช
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าทอฝันก่อนหมุนปิงปองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือก่อนฝันอะไรก็แล้วแต่บางทีเราเอาเลขเนี้ยไปเก็งซื้อดีก่อนได้เลย
ครับ
ให้แบบให้เผลอๆใช้เลขชุดล่างที่มันออกรางวัลล่างไปซื้อก่อนได้เลยเนาะเพราะมันอยู่ในนี้จริงๆนะพี่เดช
ครับ ครับ
งวดท้ายๆด้วย
ครับ
งวดท้ายด้วยคืองวดที่เก้าหกกับงวดที่หนึ่งร้อยหก เห็นไหมคนลุกอะออกหนึ่งหกกับเก้าหนึ่งแล้ววันนี้ก็ออกหนึ่งหนึ่งหกตามเลขงวดเลยอะคนลุก
ครับ ใช่ ใช่
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะจะพูดอะไรถูกไหม
เปล่าเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้
อันไหนไหนซูมเข้ามา
หก หกแปดศูนย์หกหนึ่งหก
แต่ไม่ได้ซื้อหนึ่งเจ็ดไม่มี
อ่ามันออกไม่ได้ให้มันออกเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกอันนี้หกแปดศูนย์หกหนึ่งหกเกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ คนไม่อะไรก็แล้วแต่น่ะฉันขนลุกกับงวดครั้งที่หนึ่งร้อยสิบหก
ใช่
ออกตรงๆเลยหนึ่งหนึ่งหกอ่ะ
ไปคิดอะไรมาก เออ
อ่ะยังไงก็ต้อง
อย่างไรก็ดีนะครับยินดีกับคนที่คว้าโชคได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่คว้าโชคได้อยากจะร่วมค่าขนมนะครับนะครับหมื่นนะครับ
ใช่ เอาวันสองวันซื้อที
ใช่ใช่เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ
อ๋อ
ค่าขนมน้องเนี่ยเรียกได้ว่าเดือนหนึ่งก็หลักหมื่นนะครับก็แล้วแต่นะครับเราไม่ได้บังคับใครนะครับเราไม่ได้บังคับใครนะครับก็แล้วแต่นะครับค่ามาลงมาลัยดอกไม้ที่ก่อนที่เราจะผมจะลุ้นหวยเนี่ยก็จะไหว้เทพทั้งเทวไลก่อนนะครับ
ก็มาจาก อ่า ใช่ใช่ อ่า แล้วก็ขนมที่เราถวายให้น้องเนี่ยเรากินไม่หมดหรอกพี่เดชกับทอฝันเนี่ยอ้วนตายเราจะทำไงต่อพี่เดช
ก็เอาไปให้เด็กที่ ตาม
ใช่เราไม่
บ้านต่างๆตามชุมชนต่างๆผมไม่ได้กินเองผมไม่ได้กินเองก็ไปให้เด็กๆให้เด็กน้อยอ่ะ
เราไม่ได้ เราไม่ได้ถวายพระ เราไม่ได้ถวาย ไม่ได้ถวายพระเพราะเราฉีกแล้วเราก็เอาไปให้เด็กนะคะ
ครับ เด็กน้อยอะครับที่ตามชุมชนต่างๆเราไปให้เขา
ใช่ อ่าลูกใครหลานใครอะไรเงี้ยนะคะเด็กตัวเล็กๆเขาก็ดีใจมากเลยเพราะขนมแกะแล้วก็จริงอ่ะอ่านะคะแต่มันยังสะอาดอยู่
ใช่ นะครับ เขารู้เพราะว่าเขาก็เป็นแฟนคลับน้องเพชรกล้าเหมือนกันเขาก็รู้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้บุญอีกอีกต่อหนึ่งนะครับให้ขนมเด็กๆ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถ้าอยากได้บุญร่วมบุญอย่างนี้กับเรากับเทวไลน้องเพชรก้าสนับสนุนเทวไลน้องเพชรก้าสนับสนุนเพชรอ่าน้องเพชรก้านะคะร่วม อ่าเขาเรียกว่านะทำบุญ
ร่วมสนับสนุนเรื่องสนับสนุน
สมทบทุนสนับสนุนนะตามกำลังศรัทธา
ร่วมสนับสนุนครับ ครับผม
นะคะตามความศรัทธาของท่านเราไม่เคยบังคับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยหรือถูกมากไม่ทำก็ได้เราไปทำงวดหน้าก็ได้แล้วแต่บางคนมีภาระไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ตามที่เลขบัญชีที่อยู่หน้าจอนี้เลยค่ะธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลขที่บัญชี
ครับผม
ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ นะคะชื่อบัญชีเป็นชื่อบจกจุดเพชรกล้าเด็กชนำโชคถ้าเป็นชื่อนายนางนางสาวหรือบุคคลธรรมดานะคะหรือเป็น
ครับผม
เบอร์ทูมันนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ
ครับ
ต้องเป็นบจกหรือบริษัทจำกัดเพชรกล้าเด็กชายนำโชคชื่อเดียวกับเพจหรือชื่อเดียวกับ YouTube นี้เท่านั้นนะคะ
ใช่
เงินจะได้ถึงเทวไลยน้องทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ใช่ครับผม
อ่าใครร่วมมางวดนี้ขอให้ถูกตรงๆงวดหน้าสองตัวแตกสามตัวแตกเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็พวกเราไม่มีกลุ่มอื่นใดแล้วก็ไม่มีการแปะลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดมีการแปะลิงก์แล้วเอาดูดคลิปเราไปสันนิษฐานเลยครับว่าเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่พวกเรานะครับ
ใช่ ใช่แล้วอ่ะเราทำความสำเร็จเราต้องอุ้มน้องเย้น้องยังอยู่กับเราเสมอเย้
อ่าเย่ เย่ เฮ้
นี่งวดนี้ให้หนึ่งสามตัวแตกนะเลขงวดหนึ่งหนึ่งหกสามตัวแตก
ใช่ เป็นเลขเป็นเลขงวดเลยอ่าคุณ
อ่ะหุ่นแดงด้วยหุ่นดำด้วย